ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องพุทธปัญญา ช่องแห่งการตื่นรู้และเจริญปัญญา ด้วยวิถีแห่งพุทธะ วันนี้เราจะพาท่านเดินทางย้อนกลับไป สู่ผืนป่าอันเงียบสงบ เพื่อสัมผัสกับแก่นธรรมอันลึกซึ้งของมหาบูพาจารย์ ผู้เป็นดั่งแม่ทัพธรรม แห่งสายวิปัสสนากรรมฐาน นั่นคือ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หัวข้อของเราในวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง นั่นคือ เรื่องของจิต หลวงปู่มั่นท่านเน้นย้ำเสมอว่า จิตคือประธาน จิตคือใหญ่ จิตคือหัวหน้า หากเราเข้าใจการทำงานของจิต เราก็จะเข้าใจโลกและเข้าใจธรรมทั้งปวง ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า แท้จริงแล้ว จิตคืออะไร ทำไมจิตจึงเป็นประธาน และเราจะฝึกฝนจิตดวงนี้ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างไร ตามแนวทางของหลวงปู่มั่น ขอเชิญทุกท่านวางภารกิจอันวุ่นวาย ทำใจให้สบาย และร่วมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ เข้าสู่เนื้อหา ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า ในมุมมองของหลวงปู่มั่นนั้น ร่างกายและจิตใจคือคนละส่วนกัน ท่านเปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพว่า ร่างกายนี้เปรียบเสมือนบ้าน ส่วนจิตนั้นเปรียบเสมือนเจ้าของบ้าน บ้านนั้นมีความเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา มีการผุพัง มีการแตกสลาย เป็นเรื่องธรรมดา แต่เจ้าของบ้านหรือจิตนั้นไม่ได้แก่ ไม่ได้เจ็บ และไม่ได้ตายไปพร้อมกับร่างกาย จิตเป็นธาตุรู้ เป็นนามธรรมที่ไม่มีรูปร่าง แต่มีอำนาจมหาศาล หลวงปู่มั่นท่านสอนว่า มโนปุพพังคมาธรรมา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธาน สำเร็จได้ด้วยใจ นี่คือสัจธรรมความจริงที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เมื่อจิตเป็นนาย กายจึงเป็นบ่าว การกระทำทุกอย่างไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ล้วนเริ่มสั่งการมาจากจิตทั้งสิ้น หากจิตคิดดี คำพูดก็จะดี การกระทำก็จะดี ความสุขย่อมติดตามมา ดุจเงาตามตัว แต่หากจิตคิดชั่ว เต็มไปด้วยกิเลส คำพูดก็จะร้าย การกระทำก็จะหยาบช้า ความทุกข์ย่อมติดตามมา ดุจล้อเกวียนที่บดทับรอยเท้าโค หลวงปู่มั่นท่านได้ชี้ให้เห็นถึงความหลงผิดของมนุษย์ คนส่วนใหญ่มักให้ความสำคัญกับบ้านมากกว่าเจ้าของบ้าน เราดูแลร่างกายอย่างดี หาอาหารอร่อยให้กิน หาเสื้อผ้าสวยๆให้ใส่ พาไปเที่ยวในที่ต่างๆ แต่เรากลับละเลยที่จะดูแลจิตใจของตัวเอง เราปล่อยให้จิตใจสกปรก รกรุงรัง ด้วยขยะแห่งอารมณ์ ความโลภ ความโกรธ และความหลง จิตที่ไม่ได้ฝึกฝน เปรียบเหมือนลิงป่าที่กระโดดโลดเต้นไปมา เกาะกิ่งไม้นั้น คว้ากิ่งไม้นี้ ไม่เคยอยู่นิ่ง มันจะวิ่งไปตามอารมณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบ ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อเห็นรูปสวย จิตก็วิ่งไปเกาะด้วยความชอบ เมื่อได้ยินเสียงด่า จิตก็วิ่งไปเกาะด้วยความโกรธ อาการที่จิตวิ่งไปเกาะอารมณ์นี้ หลวงปู่มั่นเรียกว่า การส่งจิตออกนอก ท่านกล่าวไว้เป็นอมตะวาจาว่า จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย สมุทัยคือสาเหตุแห่งทุกข์ เมื่อจิตส่งออกไป มันก็ไปยึดมั่นถือมั่น ไปปรุงแต่ง สร้างเรื่องราว สร้างตัวตน จนเกิดความทุกข์ร้อนเผาไหม้ ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ นี่คือกระบวนการเกิดทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเราตลอดเวลา โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วทางแก้คืออะไร หลวงปู่มั่นท่านสอนต่อว่า จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค มรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์ คำว่าจิตเห็นจิต ไม่ใช่การใช้ตามอง แต่เป็นการใช้สติระลึกรู้ และใช้ปัญญาพิจารณา ให้เราย้อนกลับมาดูที่ผู้รู้ ธรรมชาติของจิตนั้นคือธาตุรู้ แต่เพราะความหลงหรืออวิชชาเข้ามาครอบงำทำให้จิตหลงยึดติดในสิ่งที่ถูกรู้ หลงคิดว่าความคิดคือเรา หลงคิดว่าอารมณ์คือเรา แท้จริงแล้ว ความคิดก็ส่วนหนึ่ง อารมณ์ก็ส่วนหนึ่ง ผู้รู้ก็อีกส่วนหนึ่ง เปรียบเหมือนน้ำในแก้ว หากเรากวนน้ำให้ขุ่น เราก็จะมองไม่เห็นก้นแก้ว แต่หากเราปล่อยให้น้ำนิ่ง ตะกอนนอนก้น ความใสสะอาดก็จะปรากฏ การฝึกจิตตามแนวทางหลวงปู่มั่น จึงเน้นที่การทำความสงบ และการเจริญปัญญา เริ่มจากการรักษาศีล ศีลคือเกราะป้องกัน ไม่ให้เราไปเบียดเบียนผู้อื่น และไม่ให้จิตใจต้องเศร้าหมองจากความรู้สึกผิด เมื่อศีลบริสุทธิ์ จิตย่อมมีความอบอุ่น มีความกล้าหาญ จากนั้นต้องฝึกทำสมาธิ เพื่อให้จิตมีกำลัง ให้จิตหยุดวิ่งวุ่น หลวงปู่มั่นมักสอนให้บริกรรมพุทโธ หายใจเข้า พุท หายใจออก โธ ผูกจิตไว้กับคำบริกรรม เหมือนการผูกลิงไว้กับหลัก แรกๆลิงอาจจะดิ้นรน แต่เมื่อเชือกตึงและมันเหนื่อย มันก็จะค่อยๆสงบลง และนั่งนิ่งๆอยู่ที่หลักนั้น เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิ จิตจะมีความตั้งมั่น มีความผ่องใส นั่นคือภาวะที่ผู้รู้เด่นชัดขึ้นมา แต่สมาธิเพียงอย่างเดียวยังไม่สามารถตัดกิเลสได้ขาด เปรียบเหมือนหินทับหญ้า เมื่อยกหินออก หญ้าก็งอกงามขึ้นมาใหม่ ต้องใช้ปัญญาเข้ามาตัดรากถอนโคน ปัญญาในทางธรรม ไม่ใช่ความจำจากตำรา แต่คือการเห็นความจริงตามกฎไตรลักษณ์ เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา มีความไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่มีตัวตนที่แท้จริง อนัตตา หลวงปู่มั่นท่านให้พิจารณากาย แยกส่วนประกอบของกายให้เห็นเป็นเพียงธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ มาประชุมรวมกันชั่วคราว เมื่อจิตเห็นความจริงเช่นนี้ซ้ำๆ จิตจะเกิดความเบื่อหน่าย คลายความยึดถือ หรือที่เรียกว่า นิพพิทา เมื่อจิตคลายความยึดถือในกาย จิตก็จะวางภาระอันหนักอึ้งลง ต่อมาก็ให้พิจารณาเข้าไปในจิตเอง ดูความคิด ดูอารมณ์ ให้เห็นว่าความคิดก็เกิดดับ ความสุขก็เกิดดับ ความทุกข์ก็เกิดดับ ไม่มีสิ่งใดเลยที่คงทนถาวร เมื่อสติและปัญญาแก่กล้า จิตจะถอนตัวออกจากความยึดมั่นทั้งปวง หลวงปู่มั่นเปรียบเทียบว่า เหมือนการกินอาหาร เมื่อเราอิ่มแล้ว เราก็วางช้อนส้อมเอง โดยไม่ต้องมีใครมาบอก เมื่อจิตรู้อย่างแจ่มแจ้ง จิตก็จะวางความยึดมั่นเอง นี่คือการเข้าถึงธรรมธาตุหรือความบริสุทธิ์หลุดพ้น ผลแห่งการที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง คือ นิโรธ ความดับทุกข์ จิตที่ได้รับการฝึกดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้อย่างหาที่เปรียบมิได้ ความสุขนี้ไม่ใช่ความสุขจากการมีวัตถุ ไม่ใช่ความสุขจากการมีชื่อเสียง แต่เป็นความสุขจากความอิสระ อิสระจากเครื่องพันธนาการทั้งปวง หลวงปู่มั่นท่านภาคเพียรปฏิบัติ ท่ามกลางป่าเขา เผชิญกับภัยอันตราย ทั้งสัตว์ร้ายและไข้ป่า แต่ท่านไม่เคยท้อถอย เพราะท่านเห็นคุณค่าของการพัฒนาจิต ท่านกล่าวว่า ได้สมบัติทั้งปวง ไม่เท่าได้ตน เพราะตัวตนเป็นที่เกิดแห่งสมบัติทั้งปวง การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ถือเป็นโชคอันประเสริฐสูงสุด อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป ด้วยการมัวเมาในโลกวัตถุ จนลืมดูแลใจของตนเอง ท่านทั้งหลาย การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องของพระสงฆ์เท่านั้น แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่มีใจ เราสามารถเริ่มฝึกได้ตั้งแต่วันนี้ ในขณะที่เราใช้ชีวิตประจำวัน ให้มีสติอยู่กับการกระทำ รู้ตัวเมื่อขยับ รู้ตัวเมื่อคิด รู้ตัวเมื่อพูด เมื่อโกรธให้รู้ว่าโกรธ อย่ากระโจนลงไปในความโกรธ ให้ดูมันเหมือนคนนอก ดูมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป นี่คือการงานของใจที่หลวงปู่มั่นฝากไว้ให้พวกเรา จงจำไว้เสมอว่า อดีตก็เป็นธรรมเมา อนาคตก็เป็นธรรมเมา จิตที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นเป็นธรรมโม การอยู่กับปัจจุบันด้วยสติที่ตื่นรู้ คือทางสายเอกที่จะพาเราออกจากความทุกข์ ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด หากใจเราตั้งมั่น เป็นประธานที่เข้มแข็ง โลกภายในเราจะสงบเย็น และเมื่อใจเราสงบเย็น เราก็จะแผ่กระแสความเย็นนั้นไปสู่คนรอบข้าง ไปสู่สังคม และไปสู่โลกใบนี้ นี่คือมรดกธรรมจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์ผู้เป็นแสงสว่างแห่งกองทัพธรรม ขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมเรื่องจิตคือประธาน ไปพินิจพิจารณา และน้อมนำไปปฏิบัติ ให้เกิดผลจริงในชีวิตของท่าน ช่วงท้ายรายการ บทสรุปของการเดินทางในวันนี้ คือการหันกลับมามองที่ใจ เพราะใจคือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของทุกสิ่ง อย่าปล่อยให้ใจเป็นบ่าวของกิเลส แต่จงฝึกใจให้เป็นนายที่เปี่ยมด้วยปัญญา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบ หวังว่าธรรมะในวันนี้จะเป็นแสงเทียนส่องทางให้ท่านพบกับความสงบสุขที่แท้จริง หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดช่วยกันกดถูกใจ กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน และอย่าลืมกดติดตามช่องพุทธปัญญา เพื่อไม่ให้พลาดสาระธรรมดีๆ ที่จะนำพาชีวิตท่านไปสู่ความเจริญ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีธรรมหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ มีดวงตาเห็นธรรม และเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ